เอาเลยค่ะถามเธอ นะเนเน่คะเป็นไงคะวันนี้มาเปิดเพลงเพลงใหม่เลยเนาะเพลงของเพลงพิเศษ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเป๊ปซี่เหมือนเป็นตัวแทนของวัยรุ่นด้วย แล้วก็ครอบครัวด้วยที่แบบว่าออกมาซ่ากันเป็นเหมือนความฝันอะไรเงี้ยเหมือนกับหนูด้วยค่ะที่แบบว่าเออก็ทำความฝันตลอด แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเปิดงานนะคะ ร้องเพลงของตัวเองด้วยค่ะสามเพลงด้วยกัน แล้วก็งานจัดใหญ่มากๆนะคะ มีโดมให้เข้าไปถ่ายรูปกันด้วย
กับเป๊ปซี่มา
ค่ะ
กับเป๊ปซี่มานาน ว่าตั้งแต่ รู้จักเป๊ปซี่มาตั้งแต่โลโก้เก่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เป็น New Era นะคะ ได้ปรับโลโก้ใหม่ด้วย ต้อนรับอะไรใหม่ๆค่ะ ยอดเยี่ยม
งานเนาะมีหลายวันเลย
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถมากันได้นะคะ อย่างที่หนูบอกมีเป๊ปซี่ให้เราได้ดื่มกันนะคะ อากาศร้อนๆก็ทาดื่มเป๊ปซี่ก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็วันนี้มีโชว์จากเนเน่ค่ะ แล้วก็ Proxie แล้วก็โฟอีทว่าคุณนนทานนท์นะคะ ใช่ แล้วก็มีโดมมาถ่ายรูปกันค่ะ
เนเน่วันนี้มีเพลงพิเศษเพลงของพี่สเปียร์ด้วย
ใช่วันนี้ <chuckles> วันนี้ก็มีเพลงพิเศษนะคะ ที่เป็นเพลงของ Britney Spears ค่ะ ซึ่งเป็น Global Ambassador ของเอ่อ Pepsi นะคะ วันนี้ก็ยืมของเขามาร้องอะไรอย่างงี้ก็ดีใจดีใจ เป็นเอ่อเป็นเป็นไอดอลเราในสมัยตอนที่เราเด็กๆด้วยแหละอะไรอย่างงี้ใช่ใช่จริงๆงานวันที่ ยี่สิบแปด ก็มีด้วยนะคะ มีของโชว์ศิลปินท่านอื่นๆ ที่จะได้เข้าไปในโชว์ในโดมนะคะ ซึ่งเขาก็จำกัดคนเข้าสำหรับใครที่อยากชมก็อาจจะต้องดูจากจอ แอล อี ดี ด้านนอกอะไรอย่างงี้ใช่
ค่ะถามถึงเอ่องานของเนเน่เนาะ เป็นยังไงบ้างคะกับเอ่อที่ผ่านมาเป็น mentor สายนางฟ้า เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้เพิ่งไปถ่ายรายการเสร็จมาเลยค่ะ แล้วก็วิ่งมาต่อเลย ใช่ ก็เป็นยังไงบ้าง ดีใจค่ะ คือเหมือนมันเหมือนได้เหมือนเราได้หวนกลับไปนะตอนนั้นที่เราเป็นเป็นนักล่าฝันนะคะ แล้วเราก็เหมือนได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆด้วย เพราะอย่างวันนี้ไปคุยน้องๆก็รู้สึกเครียดมากว่าเหมือนแบบ เหมือนเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง เราจะต้องอะไร แล้วเขาก็ขอคำแนะนำจากพวกเราเหล่า mentor อย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกสนานดีค่ะ ก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆอะไรอย่างงี้
เราเป็น mentor สายนางฟ้าแต่ว่าในรายการเราก็ ดุเหมือนกันนะคะ
ไม่ดุไม่เคยดุเลย ไม่ไม่คือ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 พูดไงดีด้วยที่ mentor หลายคนเขาดุอยู่แล้วล่ะ ด้วยความที่เขามี มีมีมีภาพที่เขาวางเอาไว้อะมีกฎที่เขาคิดว่ามันต้องเป็นไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบให้กำลังใจน้องๆอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใช่ พยายามให้น้องแบบว่าปรับตรงไหนถึงจะดีขึ้น แต่นี่แต่ที่จริงมันก็ดีอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็จะหาวิธีพูดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแบบว่า หนุ่มเนาะ mentor เกิดจะมีการแบบว่าก็ให้เราช่วยเรียกว่านะเหมือนเป็นสายนางฟ้าเราต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่เธอก็ใช่ก็นางบอกเป็นก็ไม่เชิงนางฟ้าแต่หนูก็คิดว่าน้องๆต้องการกำลังใจอะค่ะและและเราก็ไม่ได้ คนเรามันผิดพลาดกันได้เราไม่ได้อยากไปซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่านางฟ้าก็ได้แหละ
เด็กๆวันนี้ก็เห็นความสามารถของเด็กๆวันนี้ค่ะ ค่อนข้างเลยนะ เนเน่ได้เห็นความสามารถของน้องๆหลายๆคน เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ความสามารถของน้องๆเหรอคะหลากหลายมากค่ะหนูทึ่งนะหนูทึ่งที่ประเทศไทยเราไม่ได้มีเอ่ออุตสาหกรรมการบันเทิงที่ฝึกเด็กให้เป็นนักศิลปินนะคะเรามีแต่เรียนร้องเพลงเรียนเต้นแต่เราไม่ได้มีแบบว่าเป็นเป็นอาชีพหลัก ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าพอเราได้มารายการเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเออเด็กไทยเก่งจริงๆเก่งมาตั้งนานแล้วที่เราเห็นแบบคนไทยไป global หลายคนมากอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากกลับมาทำให้ ให้วงการบันเทิงไทย entertainment industry มันไปได้ global มากกว่านี้ใช่แล้วหนูรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ กำลังจะเริ่มแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วที่แบบเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอแบบว่าพอพูดถึงแบบสาย vocal เนาะอย่างเงี้ยก็มีแบบว่าคลิปเก่าของเราอะแต่ว่ามันกลับมาเป็นแบบว่าคนพูดถึงอีกเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
เอาพูดถึงสาย vocal เนาะก็จะมีคลิปเก่าๆของเราอะค่ะ ที่คนขึ้นมาแชร์ สาย vocal ของเรา
จริงๆ หนูก็ไม่ได้สาย vocal มากนะ หนูเป็นสายแบบสายเป็นตัวเองอะ <laughs> หนูหนูมันตอนหนูอย่าง อย่างคนจะคิดว่าเราแบบสาย vocal อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจจะเพราะหนูเต้นไม่ค่อยเก่งด้วยมั้งคนก็เลยแบบเทไปทาง vocal มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะไง
ร้องเพราะใช่ไหม ก็ ก็ขอบคุณค่ะแล้วว่าก็ก็ดีที่เหมือนว่าถ้าถ้าเขาเอาคลิปหนูมาแชร์ในเน็ตกันเต็มแล้วก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าเขาเห็นเราเหมือนเป็นแบบอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สู้ๆ
ใหม่ใหม่
แฟนๆรายการลุ้นว่าจะมีรุ่นพี่มาร่วมใน stage
อ๋อหนูรู้ว่าใคร หนูหนูรู้ว่ามีมีคนที่หนูรู้จักเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็เป็นคนที่ทุกๆคนรู้จักมากมายเยอะแยะก่ายกองเราสามารถ spoil ได้แค่นี้แต่แบบว่าโอ๊ยก็ตื่นเต้นอยากเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะใช่
confirm ว่ามีแน่
มีเอ้ยเออเขาบอกได้ไหมอะ เอาเหรอ ไม่แต่ปีที่แล้วมันมีปีก่อนหน้านี้มันก็มี ปีเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เออแต่มันก็มีมาเป็นปกติแต่ปีนี้อาจจะไม่มีก็ได้
ๆ
อะไรนะ
ฝากผลงานหน่อย ฝากผลงานหน่อยลูก
คะ
ขนมขนม
ขนมค่ะขนมค่ะร้านเนี่ยนีวานนะคะก็ ขอบคุณพี่มิกเฉลิมศรี มากที่รีวิวให้ ก็เป็นร้านที่ขนมทำกับเอ่อคุณเติ้ลนะคะที่เป็นเชฟทำขนมอะไรเงี้ยเรามา collab กันแล้วเราก็เอ่อได้ไอเดียใหม่ๆแบบอยากเอาขนมไทยเนี่ยไปไปไปจริงๆ อยากให้มันแชร์ไปต่างประเทศด้วย แล้วก็พยายามรักษาความเป็นไทยไว้อยู่ลอดช่องฝอยทองอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนไทยชอบอะเนาะแล้วก็ยินดีมากเลยทุกทุกคนก็ขอบคุณมากๆทานให้อร่อยนะคะ เพราะว่าหนูอะหนูรู้สึกว่ามันอร่อย ทุกคนกินก็ต้องอร่อย ให้ฝากแล้วก็ฝากผลยังไม่ฝากผลงานเลยค่ะ ผลงานนะคะ ก็ All to Myself ค่ะ เป็นเพลงที่แต่งเองด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้พระเอก เอ็ม วี แล้ว แล้วก็กำลังคะยั้นคะยอให้เขาส่งคิวมาให้อยู่เพราะเขาคิวเยอะมากนะคะ ก็
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ค่ะ
บอกชื่อได้หรือยัง
เออยังใครไม่บอกค่ะ ไม่บอกเพราะกลัวเขาไม่มา มาด้วยนะ มาด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ ก็ฝากด้วย
ขอถ่ายภาพ